สำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนแยกพนา สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ยึดหลักระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ในการปฏิบัติงาน โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตั้งอยู่ในบริเวณที่ว่าการอำเภอพนา มีพื้นที่รับผิดชอบหนึ่งอำเภอ คืออำเภอพนา มีภารกิจหลักในการบริการประชาชน เกี่ยวกับการออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน การจดทะเบียนสิทธิ และนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และการรังวัดทำแผนที่มีเอกสารสิทธิ์ในความรับผิดชอบรวม สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แปลง มีผู้ติดต่อรับบริการต่อปีประมาณ ห้าพันสามร้อย ราย งานรังวัดมากกว่า สามร้อย รายต่อปี การจัดเก็บรายได้แผ่นดินประมาณ เจ็ด ล้านบาทต่อปี บุคลากรของสำนักงานมีทั้งหมด เก้า อัตรา ข้าราชการจำนวน สี่ อัตรา ลูกจ้างเหมาบริการจำนวน ห้า อัตรา การแบ่งหน้าที่รับผิดชอบแบ่งออกเป็น สาม ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายรังวัด ฝ่ายอำนวยการ การติดต่อราชการสำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนแยกพนา การเดินทางมีความสะดวก มีป้ายบอกทาง สามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งผ่าน Google Map ระบบการขนส่งสาธารณะเข้าถึง เปิดให้บริการประชาชนในวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา จนถึงเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ หรือจนกว่าคิวบริการสุดท้ายจะแล้วเสร็จ มีอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสำหรับผู้รับบริการทุกคน ไม่แบ่งแยกเพศอายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพได้แก่ มีที่จอดรถสำหรับบุคคลทั่วไปและผู้พิการ มีรถเข็นไว้สำหรับบริการ มีทางลาด มีราวจับมั่นคง แข็งแรง มีห้องน้ำสำหรับประชาชนทั่วไป สำหรับห้องน้ำผู้พิการและผู้สูงอายุ สำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนแยกพนา ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับอำเภอพนา ในการขอใช้ห้องน้ำสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ มีสัญลักษณ์สะท้อนแสง หรือแถบแจ้งเตือนพื้นที่ต่างระดับ มีช่องบริการสำหรับบุคคลพิเศษ ได้แก่ พระภิกษุ ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ ซึ่งมีพื้นที่ว่างใต้เคาน์เตอร์ ให้รถเข็นผู้พิการสามารถเข้าได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง กรณีผู้ป่วยไม่สามารถขึ้นมารับบริการณช่องบริการได้ เจ้าหน้าที่จะลงไปให้บริการณจุดที่พักคอย มีกริ่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจำนวน สี่ จุดได้แก่ บริเวณบริการรถเข็น บริเวณหน้าประตูไปฝ่ายรังวัด บริเวณห้องน้ำผู้พิการ บริเวณที่พักคอยผู้พิการ มีป้ายบอกทิศทาง ป้ายแสดงจุดบริการ และป้ายแสดงขั้นตอนการบริการที่เข้าใจ มองเห็นชัดเจน และมีการแจ้งลำดับคิวบริการทางจอโทรทัศน์จำนวน สาม จุด สามารถตรวจสอบสถานะคิวบริการ คิว อาร์ Code ที่แสดงไว้บนบัตรคิว เพื่อทราบลำดับคิวปัจจุบันในขณะทำธุระอื่นได้ และมีการถ่ายทอดสดแจ้งลำดับคิวบริการทาง Facebook มีสถานที่นั่งพักสำหรับประชาชน ระหว่างรอรับบริการที่เหมาะสม แสงสว่างเพียงพอ และมีการจัดพื้นที่สีเขียวสำหรับพักผ่อน และมุมแปลงผักสวนครัว และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ได้แก่บริการ ไวไฟ น้ำดื่ม มุมกาแฟ บริการถุงผ้า แว่นสายตา ถังขยะเคลื่อนที่ และที่ชาร์จโทรศัพท์ กำหนดเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ สำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนแยกพนา ยังคำนึงถึงการรักษาสภาพแวดล้อม และพลังงานสีเขียว มีการดำเนินการและมาตรการการลดและคัดแยกขยะมูลฝอย มาตรฐาน สาม อาร์ สู่ ห้า อาร์ และจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน มีมาตรการประหยัดพลังงาน เพื่อลดการใช้ไฟฟ้า ได้แก่ ควบคุมการเปิดเครื่องปรับอากาศ หลอดไฟ มีการติดตั้งหลอดไฟสว่างจากพลังงานแสงอาทิตย์ สำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนแยกพนา ได้นำระบบสารสนเทศมาใช้ในการบริการตามภารกิจของกรมที่ดินได้แก่ โปรแกรมพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดินระยะที่สอง ซึ่งมีการจัดเก็บข้อมูลทะเบียนที่ดินและรูปแปลงที่ดินด้วยระบบเทคโนโลยีที่มั่นคง ปลอดภัย เชื่อมโยงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบโครงข่ายการรังวัดด้วยดาวเทียม แบบจน อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network เพื่อให้แปลงที่ดินมีค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ที่ถูกต้องแม่นยำ เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ยังมีระบบบริการประชาชนแบบออนไลน์ ได้แก่การให้บริการจองคิวนัดจดทะเบียน และนัดรังวัดผ่านระบบออนไลน์ อี คิว แลน ปีงบประมาณ พศ สองห้าหกเจ็ด มีการบริการตามระบบ อี คิว Land จำนวน หกสิบแปด ราย และเจ้าหน้าที่ตอบกลับข้อมูลไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การให้บริการประชาชนต่างสำนักงานที่ดิน ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ Land Flag โดยเป็นการให้บริการในนิติกรรมประเภท การตรวจสอบหลักทรัพย์ การประเมินราคาทุนทรัพย์ และการขอสำเนาภาพลักษณ์เอกสารสิทธิ์ ปีงบประมาณ พศ สองห้าหกเจ็ด มีการให้บริการตามระบบ Land Flag จำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ราย ได้แก่ คำขอตรวจสอบหลักทรัพย์ ห้าร้อยแปดสิบแปด ราย คำขอสำเนาเอกสารสิทธิ์ สี่สิบ ราย คำขอราคาประเมินที่ดิน หนึ่งร้อยหนึ่ง ราย และเจ้าหน้าที่ตอบกลับข้อมูลไม่เกิน สามสิบ นาที การให้บริการค้นหารูปแปลงที่ดิน Land Map การให้บริการประกาศสำนักงานที่ดินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Land Announcement การให้บริการชำระค่าธรรมเนียมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ อี ดี ซี บัตรเดบิต บัตรเครดิต และสแกน คิว อาร์ Code เพื่อความสะดวกปลอดภัยสู่สังคมไร้เงินสด การชำระเงินผ่านเครื่อง อี ดี ซี ปีงบประมาณ พศ สองห้าหกเจ็ด คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดเก้าสาม ของการรับเงินทั้งหมด การให้บริการขอหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ออนไลน์ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ดอ e-Service บริการ Smart Land Application ซึ่งรวบรวมข้อมูลการให้บริการต่างๆ ของกรมที่ดินครอบคลุมมากกว่า สิบเก้า รายการ ได้แก่การคำนวณภาษีอากร ร้องเรียน ร้องทุกข์ คู่คิด เป็นต้น การเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง ปีงบประมาณ พศ สองห้าหกเจ็ด มีการเชื่อมโยง เรียกใช้ข้อมูลบุคคล จากกรมการปกครองจำนวน สี่พ พันแปดร้อยห้าสิบห้า ราย มีการเชื่อมโยงหนังสือรับรองนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า มีการเชื่อมโยงข้อมูลราคาประเมินที่ดินกับกรมธนารักษ์ สำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนแยกพนา ได้พัฒนาข้อมูลข่าวสาร ทั้งสำหรับประชาชน ผู้มารับบริการ และเจ้าหน้าที่ ได้แก่ การจัดทำคู่มือประชาชน ตัวอย่างหนังสือมอบอำนาจ คู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ คู่มือการปฏิบัติงานเกี่ยวกับเรื่องร้องทุกข์ในรูปแบบ คิว อาร์ Code เพื่อเผยแพร่ ณ จุดบริการ และสื่อออนไลน์ มีช่องทางการติดต่อให้บริการที่รวดเร็ว เข้าถึงง่าย มีมาตรฐาน และกำหนดเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถติดต่อสอบถาม ปรึกษา ติดตามงาน หรือร้องเรียน ร้องทุกข์ ดังนี้ ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรง ติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ ติดต่อทางแอปพลิเคชัน ไลน์ แอดที่ดินพนา มีการตอบกลับภายใน สิบห้า นาที แอปพลิเคชัน Facebook สำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนแยกพนา มีการตอบกลับภายใน หนึ่ง ชั่วโมง อีเมล พนาแลนด์ ดอท ดอ แอท จีเมล ดอท คอม มีการตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Google Review กล่องแสดงความคิดเห็น มีศูนย์ดำรงธรรม ศูนย์ไกลเกลี่ย และประนอมข้อพิพาท มีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ออกพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน ในเชิงรุกให้ยุติโดยเร็วตามขั้นตอน การจัดการร้องเรียน ร้องทุกข์ มีการเพิ่มช่องบริการ นอกเหนือจากช่องบริการหลักอีกหนึ่งช่องบริการ เพื่อให้บริการงาน อี คิว แรน การบริการบุคคลพิเศษ การประเมินราคา และการถ่ายเอกสาร เพื่อความรวดเร็ว ลดระยะเวลาในการให้บริการ มีแผนบริหารความต่อเนื่อง และในกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภาวะวิกฤต โดยใช้สำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ และสำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ สาขาหัวตะพาน เป็นสถานที่ให้บริการสำรอง มีการติดตั้งถังดับเพลิง และการฝึกซ้อมป้องกันอัคคีภัย เพื่อพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน มีระบบสำรองไฟขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่ได้อบรมออนไลน์จากกรมที่ดิน มีการสอนงานเพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัย มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการติดตั้งไว้ ณ จุดบริการเข้าถึงง่าย ชัดเจน และสะดวกในรูปแบบเอกสาร และผ่าน Google Form โดยสแกน คิว อาร์ Code ระดับความพึงพอใจในปีงบประมาณ พศ สองห้าหกเจ็ด ร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้าเก้า การประเมินความพึงพอใจผ่าน Google Review ระดับ สี่จุดหนึ่ง ดาว การสำรวจความพึงพอใจเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการผ่าน Google Form โดยสแกน คิว อาร์ Code เพื่อประกาศชมเชยทุกเดือน สำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนแยกพนาให้ความสำคัญในการให้บริการ ได้นำผลสำรวจความต้องการ ความคาดหวังของผู้รับบริการ มาวิเคราะห์และปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก